ไป
สถานีต่อไปนะคะเป็นสถานีผักริมน้ำของ วิสาหกิจชุมชนเรานะคะคลองโพค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะพี่นิด
ค่ะสวัสดีค่ะเป็นข้าราชการบำนาญนะคะ
แนะนำตัวหน่อยครับพี่นิด
มาอาศัยภูมิปัญญาชาวบ้านที่ตั้งแต่เล็กจนโตค่ะ บ้านเราปลูกผักบุ้งริมคลอง
ผักบุ้งริมคลองอ้อ
อันนี้ผักบุ้งริมคลองไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ได้ใส่ยา ปลูกอยู่ริมน้ำเลย
เออ ครับ
เราก็เลยตั้งชื่อร้านว่าร้านริมน้ำผักริมน้ำ
เออ
นี่นะคะ งามมากๆอ้วนขนาดนี้
อันนี้ไม่ได้ใส่ ปุ๋ยมันเป็นสองสายพันธุ์นะคะ
เออ
อันนี้สายพันธุ์ธรรมชาติที่มันมีอยู่ตามธรรมชาติแล้วอันนี้มาจาก อันนี้เราไปเอาพันธุ์มาจากนครชัยศรีสำหรับทำเย็นตาโฟผัด
อ๋อ
มันจะเป็นสองสีนะคะ ไม่เหมือนกัน
ครับ ใช่คนละสายพันธุ์
ใช่ค่ะ
ถือเลยค่ะพี่ใหญ่ไหมคะ
ยายอ่ะ
โอ้
แล้วก็มีห่อหมกปลาช่อน ซึ่งอันนี้คือเป็นปลาในคลอง ถ้าไม่มีปลาเราก็จะไม่ได้ทำ
ครับอืม
ถ้ามาบางครั้งถ้าไม่มีปลาก็จะไม่ได้ทำเพราะว่าเราไม่ได้เอาปลาตลาดมาทำเราเอาปลาในคลองเนี่ยคนจะมีคนหาแล้วเราก็จะเอามาทำ
ครับ
เอาวัตถุดิบจากในคลองล่ะ แล้วก็ อันนี้
ผักกระเฉด
ผักกระเฉดค่ะ
นี่อยู่ด้าน
อ๋อนี่
กระเฉด
ในก็ได้
ค่ะ
นี่ครับผม confirm นะเห็นไหม
ใช่
เห็นไหมมีแมลงเจาะมีอะไรปกติเนาะ
ใช่ค่ะไม่มียาค่ะ
เนี่ย ไม่มียา
อันนี้ค่ะ
ใช่ เดี๋ยว
อันนี้เพิ่งเก็บเมื่อกี้นี้นะคะ
เห็นไหม
อันนี้เพิ่งเก็บเมื่อกี้นี่เองค่ะ เก็บมาได้5 กรัมเอง เราไม่ได้มีมากมาย
ใช่อยู่หน้าบ้าน
คือไม่ได้มีเยอะแบบว่าเหมือนกับ
เดี๋ยวตอนล่องเรือจะพา
เนี่ยค่ะ
ครับ เออ
คือถามว่าทำไมไม่เอามาเยอะมันมีแค่นี้
มีแค่นี้ ก็คือช้าหมดอดนะครับนะ
<laughs> มีแค่นี้
พวกนี้ก็มีเท่านี้
อันนี้เสริมค่ะ เสริมก็คือบางครั้งมันผลผลิตไม่ทันเราก็ต้องเอามาเสริมนิดนึง
อืม
แต่เนี้ยยอมรับแล้วไม่เคยเสริม อันนี้ของ original ที่นี่
ครับ อ๋อมีนี่ด้วยกระเจี๊ยบเขียว
จ้ะ
เสริม
ค่ะ
บ้านเลย
ค่ะ
หลังบ้านเลย
ค่ะ
บาทนะคะพี่
10 บาท
ถูกแล้ว
แต่กระเฉดเนี่ย20แต่30 ยอดนะคะ
10 บาท เออ
มีนะ
20บาทแต่ 30 ยอด
อันนี้
เพิ่งเก็บเมื่อกี้นี่เองอ่ะเพิ่งขึ้นจากน้ำเมื่อกี้เนี่ย
20 เอง
เออ
แต่ถ้าเกิดเดี๋ยวล่องเรือไปเดี๋ยวคุณเล็กจะแนะน
ใช่จะผ่านบ้านพี่นิด
ครับ
ำจะผ่านบ้านจะเห็นกอของมันอยู่
นึง
ครับเออ
แล้วจะเห็นคุณแม่นั่งกำอยู่วันนี้ลูกค้าเยอะสั่งโทรมาสั่ง
แล้วแม่นั่งทำอยู่
ใช่ใช่
แวะไปหาแม่ได้
ครับ
<coughs> ก็ที่มีแนะนำที่เป็น original ก็คือมินี่ห่อหมกนี่ก็ทำพริกแกงเองไม่ได้ซื้อตลาด
อ๋อครับ
เท่าไหร่คะ
ห่อหมก40 บาทปลาช่อนแท้
ครับ ครับแนะนำร้านว่าจะติดต่อฝากร้านติดต่อได้ทางไหน
ร้านนี้ติดต่อได้ที่วิสาหกิจโดยตรงหรือจะมีเบอร์โทรศัพท์จะมาสั่งแบบว่าเป็นล็อตเยอะๆก็ได้
เบอร์โทรครับ
สำหรับผักบุ้งนะคะ
ครับ
สำหรับผักบุ้งเนี่ยมีเยอะแต่ผักกระเฉดเนี่ยบางทีมาอาจจะไม่ได้
ครับ
เบอร์โทร 089 981 8335 ไม่ได้ติดเบอร์ <chuckles> มือใหม่มือใหม่
ครับ ครับ โอเคขอบคุณมากครับ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับ